การแข่งขันทางธุรกิจมีมากมายในปัจจุบัน ธุรกิจต่างๆจำเป็นต้องพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการ การขายและภาพลักษณ์ของบริษัทให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา โดยการนำเอาเทคโนโลยีที่ทันสมัยต่างๆ เข้ามาใช้ในธุรกิจ เพื่อก่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดต่อการดำเนินธุรกิจ ปัจจุบันเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ต ซึ่งเป็นเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกันทั่วทุกมุมโลกและสามารถเข้าถึงได้รวดเร็วทุกที่ทุกเวลา และยังได้รับการสนับสนุนทั้งภาครัฐและเอกชนในการนำมาพัฒนาและปรับปรุงกระบวนการขายของธุรกิจ อีคอมเมิร์ซ หรือเรียกเป็นภาษาไทยว่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ เป็นการจัดการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการพาณิชย์ โดยการขายสินค้าและบริการผ่านทางเว็บไซต์ ซึ่งการนำเทคโนโลยีนี้มาใช้จะก่อให้เกิดการลดต้นทุน ลดเวลา หรือค่าใช้จ่ายในการเดินทาง เพิ่มช่องทางทางการตลาด และเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ รูปแบบของการทำพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ ในการทำการค้านั้น ต้องประกอบด้วยอย่างน้อยสองฝ่าย ก็คือผู้ซื้อและผู้ขาย ซึ่งผู้ซื้อและผู้ขายนั้น ก็มีหลายรูปแบบ ทำให้เราสามารถจัดประเภทของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ออกเป็นประเภทหลักๆ ดังนี้ หนึ่ง ผู้ประกอบการกับผู้บริโภค Business to Customer หรือตัวย่อคือ บี ทู ซี คือการค้าระหว่างผู้ค้าโดยตรง ถึงลูกค้า ซึ่งก็คือผู้บริโภค เช่น การขายหนังสือ ขายวิดีโอ ขายซีดีเพลง เป็นต้น สอง ผู้ประกอบการกับผู้ประกอบการ Business to Business บี ทู บี คือการค้าระหว่างผู้ค้ากับลูกค้าเช่นกัน แต่ในที่นี้ลูกค้าจะเป็นในรูปแบบของผู้ประกอบการ ซึ่งจะครอบคลุมถึงเรื่องการขายส่ง การทำการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบห่วงโซ่การผลิต หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Supply Chain Management เป็นต้น ซึ่งจะมีความซับซ้อนในระดับต่างๆกันไป สาม ผู้บริโภคกับผู้บริโภค Customer to Customer หรือตัวย่อคือ ซี ทู ซี ในเรื่องการติดต่อระหว่างผู้บริโภคกับผู้บริโภคนั้น มีหลายรูปแบบและหลายวัตถุประสงค์ เช่น เพื่อการติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร ในกลุ่มคนที่มีการบริโภคเหมือนกัน หรืออาจจะทำการแลกเปลี่ยนสินค้ากันเอง ขายของมือสองเป็นต้น ซึ่งเป็นประเภทที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน สี่ ผู้ประกอบการกับภาครัฐ Business to Government หรือตัวย่อคือ บี ทู จี คือการประกอบธุรกิจระหว่างภาคเอกชนกับภาครัฐ ที่ใช้กันมากก็คือเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐ หรือที่เรียกว่า e-government procurement ในประเทศที่มีความก้าวหน้าด้านการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์แล้ว รัฐบาลจะทำการจัดซื้อจัดจ้างผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นส่วนใหญ่ เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย เช่น การประกาศจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานภาครัฐในเว็บไซต์ ห้า ภาครัฐกับประชาชน Government to Customer หรือ จี ทู ซี ในที่นี้คงไม่ใช่วัตถุประสงค์เพื่อการค้า แต่จะเป็นเรื่องการบริการของภาครัฐผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งปัจจุบันในประเทศไทยเองก็มีการให้บริการแล้วหลายหน่วยงาน เช่น การคำนวณและเสียภาษีผ่านอินเทอร์เน็ต การให้บริการข้อมูลประชาชนผ่านอินเทอร์เน็ต เป็นต้น ข้อมูลการติดต่อ การทำทะเบียนต่างๆ ของกระทรวงมหาดไทย ประชาชนสามารถเข้าไปตรวจสอบว่าต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างในการทำเรื่องนั้นๆ และสามารถดาวน์โหลดแบบฟอร์มบางอย่างจากบนเว็บไซต์ได้ด้วย จากการที่แบ่งประเภทของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ออกเป็นประเภทต่างๆ ที่กล่าวมานั้น ดังนั้นทำให้สามารถจัดประเภทของช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างสองฝ่ายออกได้เป็นสามช่องทางคือ หนึ่ง การติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคล ในที่นี้บุคคลจะหมายถึงทั้งองค์กร บริษัท และตัวบุคคล การติดต่อนั้นทำผ่านได้ทั้งรูปแบบของโทรศัพท์ โทรสาร และอีเมล สอง การติดต่อสื่อสารระหว่างบุคคลกับระบบคอมพิวเตอร์ และระหว่างระบบคอมพิวเตอร์กับบุคคล คือการใช้งานระบบอัตโนมัติในการติดต่อสื่อสารนั่นเอง เช่น ตู้ เอ ที เอ็ม ระบบโทรศัพท์อัตโนมัติ ระบบแฟกซ์แบ็ก ระบบส่งอีเมล อัตโนมัติ เป็นต้น ทั้งนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าเป็นสำคัญ สาม การติดต่อระหว่างระบบคอมพิวเตอร์ด้วยกันเอง เป็นรูปแบบที่มีความซับซ้อนมากขึ้น ในการติดต่อทางธุรกิจ โดยการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ของทั้งสองฝ่ายทำการติดต่อสื่อสาร แลกเปลี่ยนข้อมูลอัตโนมัติ ตามข้อกำหนดที่ได้ตกลงร่วมกันไว้ เช่น ระบบ อี ดี ไอ ระบบการจัดการห่วงโซ่การผลิต เป็นต้น สรุป พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ เป็นการจัดการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการพาณิชย์ โดยการขายสินค้าผ่านทางเว็บไซต์ ซึ่งการนำเทคโนโลยีมาใช้จะก่อให้เกิดการลดต้นทุน ลดเวลา หรือค่าใช้จ่าย ในการเดินทาง เพิ่มช่องทางทางการตลาด และเพิ่มโอกาสทางธุรกิจ โดยแบ่งเป็น ห้า ประเภทคือ หนึ่ง ผู้ประกอบการกับผู้บริโภค หรือ บี ทู ซี สอง ผู้ประกอบการกับผู้ประกอบการ หรือ บี ทู บี สาม ผู้บริโภคกับผู้บริโภค หรือ ซี ทู ซี สี่ ผู้ประกอบการกับภาครัฐ หรือ บี ทู จี และ ห้า ภาครัฐบาลกับประชาชน หรือ จี ทู ซี